วันนี้คนรักแมวจะมาพูดถึงกลุ่ม Eldar ปริศนาที่ออกทัวร์ฟรีคอนเสิร์ตแสดงละครเวทีโผล่ตรงนั้นตรงนี้ภายใต้หน้ากากตัวตลกโดยเฉพาะช่วงก่อนศึกสงครามใหญ่ๆของ craftworld ไม่รู้ว่าพวกเอลหน้ากากพวกนี้แม่งโผล่มาจากไหนเหมือนแม่งรู้ว่าเขาจะออกไปตีกันก็เลยมาเล่นคอนเสิร์ตให้ดูก่อนไปตายซึ่งสายทัวร์การแสดงโชว์ของพวกมันเนี่ยก็ลามไปถึงคอมโมแรตนครแห่งความมืดของ Dark Eldar ไปยันดาวอาณานิคมมนุษย์ Imperium of Man ว่ากันว่าพวกมันเป็น Eldar ที่รู้แจ้งทุกสิ่งอย่างรู้ทุกอย่างเชี่ยวชาญเส้นทางใน Webway ถึงขนาดไม่ต้องวิ่งตีนแตกออกมาจากมิตินั้นก็หาที่หลบความชิบหายจาก Slaanesh จนรอดมาได้บางก็ว่าแม่งไม่ได้รู้เส้นทางอะไรหรอกเทพหัวเราะนักวิ่งที่มันนับถือนั่นแหละพาพวกมันหนีคือเทพโบราณของ Eldar หลายๆองค์นี่มีจริงนะครับพอ Slaanesh เกิดมาพวกเทพก็ออกไปต่อสู้แต่สุดท้ายเทพของ Eldar ก็ตายห่านกันเกือบหมดเหลือแค่ไม่กี่องค์หนึ่งในนั้นก็คือ Cegorach เทพแห่งการหัวเราะที่แม่งวิ่งหนีไปหลบลูกเดียวเลยไม่คิดจะต่อสู้เลยด้วยซ้ำและในวันนี้คนรักแมวจะมาพูดถึงสาวกของเทพองค์นี้ให้ฟังครับซึ่งนั่นก็คือ Eldar รินลิแทนหรือชื่อที่รู้จักกันในอวกาศว่า Harlequin เอลหน้ากากตัวตลกหมอลำซิ่งแห่งจักรวาล Warhammer 40K กดติดตามกันก่อนเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆแล้วก็ live stream ของคนรักแมวนะครับ Harlequin เป็น Eldar ที่ค่อนข้างจะติดแตกแตกแบบไม่แยกแยะไม่ว่าจะเป็นภาพเขียนประติมากรรมการแสดงละครการใช้ชีวิตหรือแม้กระทั่งสงครามฆ่าฟันกันพวกแม่งรวมกันทั้งหมดเลยว่านี่คือศิลปะครับนึกภาพไม่ออกก็นึกถึงคนติดๆที่ปฏิเสธความธรรมดาและสวมบทเป็นศิลปินอยู่ตลอดเวลาจนคนส่วนใหญ่เข้าไม่ถึงแบบพวกอาจารย์แดงกีตาร์อาจารย์ไม้ร่มอะไรประมาณนี้ครับซึ่งเอลหน้ากากตัวตลกพวกนี้นี่ไม่ใช่ Eldar สายพันธุ์ย่อยสายพันธุ์หนึ่งแต่อย่างใดนะครับมันคือ Eldar ธรรมดานี่แหละ ในยุครุ่งเรืองที่จักรวาลปกครองโดยจักรวรรดิ Eldar พวกนี้นี่คือชนกลุ่มน้อยที่นับถือเทพหัวเราะและฝักใฝ่ศิลปะเท่านั้นพอ Eldar แตกส่วนใหญ่ตายห่านกันหมดแต่พวกนี้นี่เสือกรอดเยอะภายหลังก็เลยมี Eldar จำนวนมากที่หันมานับถือเทพหัวเราะและใส่หน้ากากตัวตลกตามผู้ใดก็ตามที่เข้าร่วม Harlequin ก็จะต้องละทิ้งทุกสิ่งทั้งชีวิตปกติเพื่อนครอบครัวเป้าหมายในชีวิตสวมบทเป็นตัวละครในประวัติศาสตร์หรือว่าวรรณคดีของ Eldar ซึ่ง Eldar method acting พวกนี้นี่เห็นบ้าๆเดินไปเต้นไปนี่ความจริงแม่งอันตรายมากเลยนะมันมีความเร็วที่เร็วกว่าเอลฟ์ปกติแสดงกายกรรมโลดโผนเต้น moonwalk จนคู่ต่อสู้ยืนงง และเผลอโดนปาดคอในที่สุด มีดในมือนี่ถือไปก็ลำไปด้วย แถมชอบใช้ประตูมิติขนาดเล็ก warp ไปทั่วในสงครามประหนึ่งการแสดงแสงสีเสียงหมอลำระเบียบวาทศิลป์แบบมีคนตายเป็นเบื่อ อันนี้เป็นจุดหนึ่งครับที่แสดงให้เห็นว่าเทคโนโลยี warp ของมันนี่เหนือชั้นกว่า Eldar พวกอื่น พวกอื่นนี่ยัง warp ผ่านประตูอยู่เลย ซึ่งก็ไม่ต้องสงสัยนะครับว่าเวลาที่มันไปเปิดคอนเสิร์ตที่เมืองคอมโมแรตของ Dark Eldar สุดซาดิสวิตถารทำไมไม่มี Drukhari ตัวไหนกล้าทำอะไร Harlequin เพราะถ้าเกิดมีใครจังไรจับ Eldar Harlequin ไปทรมานเล่น Dark Eldar แม่งสูญพันธุ์แน่นอน แต่ก็ไม่ใช่ว่า Dark Eldar มันกลัว Harlequin นะครับ มันไม่ได้หงอยแดกนะ มันจ้องจะเซ็ตยอ Harlequin เหมือนกัน แม่งวางกับดักรอประจำ ตัวตัวอาจจะสู้ไม่ได้ แต่พลาดเมื่อไหร่มึงโดนจับลงแขกแน่นอน แต่เหมือน Harlequin จะรู้ทันตลอดครับ วางกับดักซ้ายแม่งเดินขวา วางกับดักขวาแม่งเดินซ้าย เหมือนบังเอิญตลบได้100%แม่งรู้แล้วกวนตีนชัดๆ ก็อย่างที่รู้กันว่า Eldar ทุกชีวิตถูกสาปเอาวิญญาณจาก Slaanesh จนพวก Dark Eldar ต้องหาคนมาทรมานเพื่อเติมวิญญาณที่ถูกสูบไป ส่วน craftworld ก็ต้องพก Spirit Stone กับตัวตลอดเวลา แต่ Eldar หน้ากากนี่ไม่มีอะไรทำนองนี้ครับ ตามเสียงลือเล่าอ้างว่าพวกนี้นี่มีความรู้เยอะที่สุดในบรรดา Eldar ด้วยกัน ก็ไม่แน่ว่าพวกมันอาจจะค้นพบวิธีล้างคำสาป Slaanesh ไปแล้วเรียบร้อย แต่ไม่บอกเพื่อน แม้เราจะเห็นว่า Harlequin ออกทัวร์คอนเสิร์ตไปทั่วทั้งกลุ่มใหญ่แบบหมอลำเต็มวงแสงสีเสียง และกลุ่มเล็กแบบวงล็อก 4-5 คน แต่พวกมันไม่ใช่ Outcast หรือ Eldar เร่ร่อนแต่อย่างใดนะครับ พวกมันมีที่อยู่เป็นหลักแหล่งเหมือนกัน Harlequin จะอาศัยอยู่ใน Webway อันเก่านั่นแหละครับ ด้วยเทคโนโลยีสิ่งก่อสร้างที่คล้ายกับ craftworld สถานที่นั้นมีชื่อว่า Black Library The Black Library คือสถานที่เก็บข้อมูลความรู้ต่างๆ ตั้งแต่กำเนิดจนถึงปัจจุบันของเผ่า Eldar เอาไว้ โดยเฉพาะที่เกี่ยวกับเทพ Chaos ว่ากันว่าข้อมูลต่างๆ ที่รวบรวมใน Black Library นี่คือแบบเยอะมากแบบโคตรพ่อโคตรแม่ เมื่อเทียบกับสิ่งที่เผ่ามนุษย์รู้ รวมถึงเวทมนต์โบราณต่างๆ ประวัติศาสตร์ตั้งแต่กำเนิดจักรวาลกันเลยครับ คือ Eldar นี่เกิดในยุคที่ Old One เทพผู้สร้างเดินไปเดินมาในจักรวาลเลยนะ ซึ่งก็เท่ากับว่าข้อมูลใน Black Library นั้น มหาศาลแล้วก็ทรงคุณค่ามาก ส่วนการเข้าถึง Black Library นี่เข้าถึงยากมากครับ แม้จะเป็น Eldar Harlequin ด้วยกันเอง ถ้าไม่ฝึกจิตปฏิบัติธรรมจนรับรู้การเกิดดับของอารมณ์สำเร็จเป็นพระอรหันต์ก็เข้าไม่ได้ ต่อไปนี่เป็นการว่ากันว่านะ พอน้อยคนนักที่จะได้เข้าไปเห็นพื้นที่ภายในของ Black Library โดยข้างในนั้นนี่จะเป็นทางเดินมืดๆซับซ้อนเหมือนเขาวงกตขนาดใหญ่ไซส์เท่าดาวเคราะห์ มีโหลเก็บพวกปีศาจจากมิติ Immaterium แล้วก็สิ่งมีชีวิตที่น่าสนใจในจักรวาลมาดองใส่ขวดไว้ ดองไว้แบบเยอะมาก เผลอๆไอ้ที่บอกว่าสูญพันธุ์สูญหายตายหมดไม่เหลือ แม่งก็ดองรวมกันอยู่ในนี้นี่แหละครับ ส่วนข้อมูลมหาศาลที่มีอยู่ในนั้นนี่ก็ไม่ได้เก็บไว้ในรูปแบบเอกสารคัมภีร์หรือหนังสือนะครับ ข้อมูลต่างๆ มันจะล่องลอยอยู่ในลักษณะคลื่นบางอย่าง เดินไปเดินมาอยู่ภายในนี่ก็จะได้ยินเสียงกระซิบอยู่ข้างหู ต้องใช้จิตที่สมาธิเข้มแข็งระดับหนึ่งถ้าจะตั้งใจฟังเรื่องราวที่จะศึกษา เผลอๆนี่ฟังฟังไปนี่เป็นบ้าก่อนที่จะได้ความรู้ด้วยซ้ำและนี่อาจจะเป็นเหตุผลว่าทำไม Harlequin ถึงเดินไปรำไป แม่งอาจจะบ้าจริงๆก็ได้ แบบถึงจะบ้าแต่ก็ไม่โง่อะไรอย่างเงี้ย ด้วยความที่มันตั้งอยู่ใน Webway อันเก่าที่ทะลุไปถึง Immaterium การจะเข้าถึง Black Library นี่ต้องโดนคลื่นกิเลสตัณหาจากมิตินี้รุมถึงจิตใจ ผ่านเส้นทางที่คดเคี้ยวยาวนาน และต่อให้ทนได้ไม่บ้า พอไปถึงก็ต้องต่อสู้กับยามเฝ้าที่เป็น Eldar Harlequin อีกต่างหาก แบบเจอคนบุกรุกปุ๊บ มือแม่งกระลำดาบควงมีด ตีนก็เดินถอยหลัง moonwalk เข้าหา ไม่มีใครในจักรวาลนี้จะอยากตกระกำลำบากตลอดทาง เพื่อมาโดนก๊อปปี้โชว์ไหมไทยหัวใจศิลป์เอามีดเสียบพุงหรอกครับ แต่ก็ใช่ว่าจะไม่มีนะ มันมีเหมือนกัน ในช่วงสหัสวรรษที่ 41 ปีที่ 41,000 Black Library ถูก Thousand Sons Space Marine ของ Magnus the Red ที่ตอนนั้นนี่กลายเป็น Chaos Space Marine ไปแล้วนี่บุกตีครับ ตี Black Library เพราะว่าตัวเองเป็นขี้ข้ารับใช้เทพ Chaos มาตั้งหลายร้อยปี แต่ไม่เคยเข้าใจส้นตีนอะไรเลยเกี่ยวกับเทพพวกนี้ และ Black Library ของ Harlequin ก็น่าจะมีคำตอบให้ ผลก็คือยังไม่ได้เข้าข้างในเลยครับ โดนยามเฝ้าประตู Harlequin ลำดาบใส่จนต้องหนีหัวซุกหัวซุนออกมา แต่ก็ใช่ว่าจะไม่มีคนนอกเข้าเลยนะ มีหลายครั้งครับที่พวกจาก Inquisition ของ Imperium of Man เข้าออกที่ Black Library เป็นประจำ ซึ่งก็ดูสมเหตุสมผลถ้าคิดว่าสองฝ่ายนี้มีศัตรูร่วมกันอยู่หนึ่งคือเทพ Chaos โดยศิลปินวันที่พกพเนจร Harlequin นี่จะมีหลายกลุ่มครับ และแต่ละกลุ่มก็จะแตกต่างกันไป นึกภาพแบบกลุ่มนี้เป็นวงหมอลำ กลุ่มนี้เป็นวงโปงลาง วงหมอลำซิ่งอะไรแบบนี้ โดยทุกกลุ่มจะมีผู้นำคือ Troupe Master หรือหัวหน้าคณะ คอยตัดสินใจในเหตุการณ์กิจกรรมต่างๆ และไอตัวนี้นี่แหละครับ รับหน้าที่ดีไซน์ท่าเต้นของหางเครื่อง และหนึ่งวงจะมี Shadow Seer อัศวินถือพองที่ชอบยิงแก๊สประสาทหลอน และ Death Jester ตัวหน้ากากผีถือปืนหนักสองตัวนี้นี่จะอยู่ประจำทุกวงหมอลำ Eldar เลยครับ ชุดของพวก Harlequin จะเป็นชุดที่ฉายโฮโลแกรมเป็นสีนั้นสีนี้เปลี่ยนสีได้ ส่วนใหญ่ก็ใช้เวลาเปลี่ยนบทในการแสดงครับ จะได้ไม่ต้องเสียเวลาเปลี่ยนชุดใหม่ แถมยังสร้างความสับสนในสงครามได้อีกต่างหาก แบบไล่ตีไอ้ตัวสีแดงอยู่ดีๆ สักพักแม่งตัวสีเขียวโผล่มา ไม่รู้แม่งตัวเดียวกันหรือคนละตัว แถมไอ้ชุดนี้เนี่ยยังปล่อยเอฟเฟกต์การแสดงออกมาได้ด้วยครับ พวกเอฟเฟกต์ไฟสปอตไลท์ส่องควันไดไอซ์แสงสีเสียงจบในชุดนี้ชุดเดียวเลยครับ แล้วก็มีเข็มขัดต้านแรงโน้มถ่วงที่ทำให้พวกแม่งตัวเบา กระโดดทีนี่ข้ามภูเขาได้เลยครับ อันนี้น่าจะเป็นเคล็ดลับว่าทำไมพวก Harlequin ถึงเคลื่อนไหวรวดเร็วกว่าเอลทั่วไป ส่วนหน้ากากที่มันสวมนี่ก็เป็นโฮโลแกรมเหมือนกันครับ เป็นหน้ากากที่นอกจากจะเปลี่ยนหน้าได้เหมือนเล่นงิ้ว มันยังแผ่พลังจิตระยะใกล้ด้วยครับ ใครโดนมันจ้องหน้าใกล้ๆนี่ก็จะติดสถานะหวาดกลัว ส่วนอาวุธสังหารนี่ก็มีเยอะครับ ไล่ไปตั้งแต่ Harlequin Power Sword ดาบพลังงานที่ว่ากันว่าแม่งขโมยมาจากไคเน่ ออกเสียงว่าเคนใช่ไหม ขอบคุณครับ เป็นดาบที่ขโมยมาจากเคนเทพสงครามของ Eldar ตัวที่โดน Slaanesh ตบจนแตกหนึ่งไปนั่นแหละครับ Harlequin Kiss เหล็กแป๊บปลายแหลมติดแขน ใช้แทงทะลุเกราะของฝ่ายตรงข้าม แทงทีนี่เลือดพุ่งออกจนหมดตัวปิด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 ไอสัตว์ซาดิสกว่า Dark Eldar อีกนะแบบเนี้ย และอาวุธอื่นๆอีกมากมาย ที่เหมือนได้แรงบันดาลใจมาจากหนัง Predator ของทางฝั่งฮอลลีวูด พวกลวดตาข่ายกงจักรดาวกระจายอะไรเงี้ย